สวัสดีครับ SunitJo Travel Channel ครับ
สวัสดีครับแน่มากินข้าวนะครับ
<laughs>
วันนี้มาอยู่ที่
ครับ
ครัวบางเบิดที่จันทิมารีสอร์ทครับ กับเมนูปลาที่อันแน่โทรหามาได้นะ
สุดยอดเลย
ผมเอาปลาดุกทะเลมาตัวหนึ่งสดๆเลยนะ
นี่นะ
ใช่ยังเป็นเลยเอากู้ล่อมา
ครับ
ไปที่อ่าว
ทุ่
ทุ่งมหา
งมหา
แล้วก็ไปลงตรงนั้นอ่ะ เขาเรียกว่า อ่าวทุ่งมหาหรือใช่ป่ะโซนนั้นอ่ะ
อ่าวทุ่งมหาทุ่งซาง
อ่าวทุ่งซางอ่าวทุ่งซางที่วางกู้รอบอ่ะ
อ่าวทุ่งซาง
แล้วก็ได้ปลาเก๋าเยอะเหมือนกันนะ
ปลาเก๋าเหรอ
ปลาเก๋าก็เยอะอยู่
พอดีผมไม่ได้ไปด้วยครับ
มึงจะขึ้นเรือมาตอน6 โมงเย็นนี่แหละ แล้วก็มาทำเลย เดี๋ยวจะให้พี่โจชิมก่อน เป็นฝีมือของใครอ่ะ
เป็นของป้าหนูแต่ว่าน้องเต้ยเป็นคน
ทำ บัง
ทำปลา
อ่า
อันนี้ทัวร์ชิมไหม
พี่โจชิมก่อนให้เจ้าภาพไม่ชิมก่อน
ชิมก่อนใช่ไหม เดี๋ยวผมลองดูที่ว่า
ลูกภาพ จะชิมได้ยังไง
<laughs>
พี่เล็กก็ไม่อยู่แล้ววันนี้มัน
อันนี้ทัวร์
ไม่ได้นอน เอ้ย
หลายวันนะ <laughs> ทั้งไปดำน้ำทั้งไปตกปลาตกหมึก
เบอร์ผมนั่งอยู่ในเรือแล้วมันเรือมันส่ายไปส่ายมาจนผมตาลายไปหมดแล้วอ่ะ
เบอร์ <laughs> คือคนไม่ค่อยได้มาเที่ยวทะเลไง
อยู่แต่ในทะเลทุกวันเลยรู้สึกมึนไปหมดแล้ว
นี่ครับ ฮันเน่ชิม
ขอบคุณครับ
ตักให้ ครับ
โอ้โหเบียร์ล่อหน้านะ เอาไปซ่อนก่อน
<laughs> ซ่อนพอดีนานๆกินกันหน่อยนะครับสังสรรค์
กระป๋องเดียวกระป๋องเดียวจิบๆพออยากกินไวน์
นิดหนึ่ง
อร่อยมาก
เนี่ย เนื้อปลาเก๋า มันสดนะ ปลาเก๋านี่มันแปลกมันเป็นของที่มันแบบสดๆนะครับ
เฮ้ย เดินมา เฮ้ย
มาพี่ครับผม
นี่เชฟมาโปร
โอเค
ดิบบูซีผมจำได้ดิบคุณเปลี่ยนชื่อใหม่ได้ไหม
Deep Sea อีกแล้ว บอกว่า Deep Sea Adventure
เอาแล้วทำไมดิบบูซีเป็นของใครวะ
เอาให้เติ้ล
Deep Sea ผมไม่รู้
เอาให้เติ้ลกันมา
เรียกผมว่า Deep Sea ก็ได้ครับ
ดิฟซีนะ
Deep Sea ครับง่ายๆ
ดิฟซีอเวนเจอร์
Deep Sea Adventure
ดิฟซีอเวนเจอร์นะครับ
Deep Sea ครับ
อันนี้เป็น รายการของจันทิมารีสอร์ทเกาะทะลุตัว
ดำน้ำก่อนเก่งมาก
ไปด้วยกันทุกทริป อุ้ยดำลึกมากวันนั้นผมเห็นตกใจเลย
ดำลึกมาก ดำลึกจริง
อุ้ยไปเฮ้ยไปได้ไงวะงงเลยอ่ะก็มีตีกบ
14 เมตรครับ
14 เมตรสบายสบาย
14 เมตรตอนนี้สถิติของตัวเองที่แบบไม่เคยเรียนนะผมไม่เคยเรียนนะฟรีไดเนี่ย
ที่เกาะล้านนะที่เกาะล้านที่เราไปอ่ะ
เดี๋ยว
เกาะล้านเป็ดล้านไก่อ่ะ
อ๋อใช่ครับ14 เมตรตรงนั้นอะ
14 เมตรไอ้น้องคนนั้นแต่มันดำถังมันลึกกว่านะ
ใช่ครับ
แต่ถ้าอันนี้ฟรีไดนี่คือว่าสุดยอดแล้วนะไอ้ดำถังไม่ต้องแบบ
free dive นี่เป็นความสามารถของตัวเองล้วนๆครับใช่ครับ
ตัวเอง ล้วนๆเลย
เอาละผมลุยแล้ว
ผมหกเมตร ผมก็จะไม่ลงแล้ว
อันนี้อันทัวร์ได้กี่เมตร
ก็จริงๆก็ได้เยอะแต่ว่า
ผมพี่ต้านี่ผมอยู่ที่ประมาณผมเห็นนะ4 ถึง 6 เมตร
โอ้
ไม่เกิน6 เมตรนะ
เยอะนะ
ผมสังเกตเห็นอยู่
น้ำอ่อนๆอยู่
ระดับที่ว่าคนที่ว่าคนปกติที่ไม่เคลียร์หูเนี่ยหูอื้อเนี่ยมันได้กี่เมตร
2 เมตรอื้อแล้วครับ
2 เมตรนะ
2 เมตรก็อื้อแล้ว
ดังวิ่งวิ่งวิ่งเลยนะ
ครับผมมันจะเปิดหูมาเองเลยครับ
นะ ปวดหูเลยใช่ไหม
ครับ
ที่ที่มารีสอร์ทเขามีงานอะไรกันเนี่ย
<laughs> ก็มีประกวดนางนพมาศนิดนึงครับ
ประกวด ปาร์ตี้สีม่วง
ด้านนู้นนะครับ ไม่ทราบว่าอะไรมองเห็นหรือเปล่าด้านนู้นนะครับมันจะมีประกวดอะไรสักอย่าง อันนี้กินแก้มได้นะ แก้เลี่ยนได้มี ขิง
อร่อย
ขมิ้นขาวครับ
ขมิ้นขาว
ใช่ใช่ขมิ้นขาวมาละพี่นก
คุณนกตั้งตรงไหนตั้งตรงนี้
พี่เบิร์ดครับ
เอาเลยครับกินข้าวกันครับ
อร่อยมากเลย
ตกลงอร่อยใช่ไหม
อร่อยเลย อืม กำลังดีอร่อยนะ จริงอ่ะ แค่นี้ก็อร่อยนะทำเล่นไป
อันนี้ก็อร่อยนะ
อร่อยหมดเลย
นานๆกินแบบนี้ทีนะครับ
แต่ว่าผมหิวผมไม่ได้ผมลงทะเลแทบไม่ได้กินข้าวเลยเอาผมตักเองไม่เป็นไร
เหนื่อยพี่
เนี่ย
ผมตักเนื้อผมไม่ตักผักหรอก ผมตักเองไม่เป็นไรพี่โจ
ตักเนื้อใช่ไหม
ดีพี่วันนี้ไม่ได้ดำน้ำด้วยนะดำน้ำแล้วพี่เหนื่อยมาก
ตักเนื้อ
เออ3 วันนี้ไม่ไหวแล้ว
ผมกลับบ้านไปนี่ผมแบบตัวแทบขาดสองท่อน
พี่ก็ พี่ก็สลบเลย
จะไปทะเลจริงๆแล้วมันเหนื่อยนะ
ครับพี่โจครับ
บางทีมันไม่ใช่ของหมูนะบางคนคิดว่าโอ้ของ
ครับ ไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับ
พวกไปเรือทุกวันนี่มันเหนื่อย
อืม
ผมเห็นบางคนก็อิจฉาการใช้ชีวิตของพวกเรา
<laughs>
แต่ว่าพี่อย่าคิดมากเลยครับผมก็อิจฉาชีวิตการใช้เงินของพวกพี่เหมือนกัน
จะหวาน
ก็มีช่อง YouTube ของตัวเองไหม
อะไรครับ
มีช่อง YouTube ตัวเองไหม
มีช่อง YouTube ของตัวเอง
เอาตังค์พี่โจบ้างนะพี่โจสั่งตังค์ให้สองอันนะ
ขอบคุณครับไม่เป็นไร มันก็เขามี
ทิ้ง
Gmail ถ้ามี Gmail มันจะให้มาเลยนะ
มีครับ มี ครับผม
มันจะมีYouTube มีบล็อกเกอร์มาให้
ครับ
ของ Gmail อ่ะ มันจะมีอีเมลนะ มันให้มาตั้งหลายตัว
Gmail
ลองคลิกดู
ตอนนี้ก็อยู่กำลังรวบรวมภาพครับเพราะผมเองส่วนตัวผมดำเองถ่ายเองคนเดียวทำเรื่องเองคนเดียว แล้วผมก็ไม่ค่อยมีเวลาด้วยเพราะไหนจะงาน ที่เงินงานการเงินของผม แล้วก็ไหนจะงานทัวร์อีกซึ่งเวลาส่วนตัวผมจะไม่ค่อยมีผมก็เลยค่อยๆเก็บไปเรื่อยแล้วมาทำรวมเป็นคลิป
ครับ
อืม
ก็ตัดต่อนะหัดตัดต่อ
พรีเซนต์ครั้งเดียวครับ
เนี่ย
ตอนนี้โปรแกรมตัดต่อนี้ถือว่ามาแรงนะ
อืม
ดีกว่าไปปล่อยคลิปแบบเหมือนผมนะครับคือปล่อยคลิปแบบทีละคลิปละคลิปสู้แบบตัดต่อเรื่องราวดีกว่าที่อันนี้ทัวร์เขาบอกนะคือมันเป็นการนำเสนอเรื่องราวมันน่าจะดูดีกว่านะครับ
entertain
entertainment การ เล่าเรื่องราว
อืม
สิ่งที่เราทำในหนังในวิดีโอตัวนั้นในช็อตนั้นนะครับ คือแล้วก็เพื่อนๆที่ดูก็แล้วก็ไปด้วยนะเขาจะไม่เบื่อนะมันจะเป็นการเรื่องเล่าเรื่องราวเขาดูจนจบเรื่องบางทีครับ
เอาที่ผมไป
ถ้าเรื่องราวที่ไม่ดีเขาจะกดข้ามเลยแบบเฮ้ยมันไม่น่าสนใจเขากดข้าม แต่ถ้าว่าเป็นหนังเป็นตอนเนี่ย
จะตามดูเรื่อยๆ
เขาจะรู้นะว่าไอ้วิดีโอนี่30 นาทีใช่ไหม
ครับ
แล้วบางทีแต่เดี๋ยวนี้มันคลิกได้นะคลิกข้ามไปดูได้ <laughs> บางที คืออยากไปดูตอนจบมันเป็นยังไงอะไรเงี้ยครับก็
อย่างของพี่อันแน่เนี่ยอย่างคลิปที่ว่าดำน้ำบางเบิดใช่ไหมพี่
อืม
part หนึ่งนะ
ครับ
แล้ว part สองที่ไปเกาะดีกองกันนะฮะ
อ่า
ผมนั้นผมรอตามดูเลยนะพี่
เหรอ
มีคนรอตามดูกันเยอะแยะ part สองเลย
อื
ของเนี่ยยังไม่ปล่อยไม่ใช่เหรอ
ปล่อยแล้วครับ
รอบแรกไงที่มี
รอบแรกที่พี่ฮาร์ดมา
เขาปล่อยไปแล้วเหรอ
ที่เอ็กซ์ฮาร์ดมาแต่รอบสองนี่ยังไม่ปล่อยน่าจะ
อ๋อ
ถ้าเราทำแบบแบ่งเป็น EP สมมติว่าเราไป ไปสมมตินะตีกลอง EP 1 2 3 4
อืม
อืม
แบ่งเป็น4 EP นะคนเขาจะรอดูกัน แบบ
ทำเป็น
มีอีก
ว่าไป 4 วันติดอย่างเงี้ยพี่
ตอนนะ
เดี๋ยวก็มีเกาะสิ่งเกาะสังเกาะร้านเป็ดร้านไก่ไง
ว่าวันแรกได้อะไร
ปลาซิวปลาสร้อยทั้งนั้น
อืมแต่ว่าได้เยอะเหมือนกันนะ
อืม
ก็ถือว่าได้เยอะ
ผมไม่รู้อย่างเกาะสามที่เราไปเขาที่เมื่อวานก่อนนะพี่ ปลาใหญ่มันอยู่ระดับ6 เมตรนะพี่
เออ
อยู่หน้าน้ำลึกแล้วเราไปดำอยู่ด้านหน้า
ผมบอกแล้วไงบอกว่าอยู่ฝั่งนู้นน้ำลึกจะตายเออฝั่งก็อยู่ฝั่งนี้หมด
ผมก็นะด้วยความที่ว่าไม่เคยไงฮะตรงนั้นนะก็เลยว่ายไปเรื่อยๆแล้วน้ำลมพัด
ฝั่งนู้นลึกจะตายโอ้โห ฝั่งหัวเขาด้านนู้นอ่ะ
ออก ไปไกล
ลมมันแรงด้วยนะ
ลมมันแรงทีนี้พอบอกหมายปุ๊บตรงนู้นเลยผมอะ เจอสุดยอดครับ
ผมว่าเป็น10 เมตรอะตรงนั้นอ่ะ
ก็6 ถึง 7 เมตรครับ
ถือว่าลึกแล้ว
แต่ปลาจะอยู่นิ่งนะ
เออปลามันนิ่งหน่อย
ชายปลามันนิ่งยิงง่ายครับ
ไม่รู้มันนิ่งเพราะอะไรนิ่งเจอแดดหรือว่าอะไร
ครับแก้วเรียเป็นแถวแล้วครับงานนี้ครับ
วายวาย
สักครู่นะเป็นวันเกิดของ
วายเบียร์พี่
วาย
คุณเล็กจันทิมานะครับ ลองท้องก่อนลองท้องก่อน
ถ้ากินไวน์ผ่อนคลายแล้ว
อันนี้ของใครเนี่ย
รอบกล้อง
เอาไหม
ไม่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 ครับผมมีแล้วผมมีแล้ว
ถ้าเอาแล้วบอก
วันนี้กินปลาทะเลของทะเลตลอดเลยรู้สึกสดชื่นมาก
นะมันเปลี่ยน feel ไง
อืม นี่ไปเชียงตุงกินแต่อาหารพื้นบ้านตลอดนะ
อ่ะมันบ้างพวกอาหารป่าไง
เออ
พวกเนื้อสัตว์ที่นู่นเขาจะเป็นอะไรบ้างอะครับ
อาหารป่า
ปลาแน่แหละ
ก็หมู หมูปลาเงี้ย
หมูนี่หมูเลี้ยงเหมือนกันนะไม่ใช่หมูป่าใช่ไหมพี่
ไม่มีน้อยมาก
หมูป่าหายาก
ใช่
เป็นชาวเขาใช่ไหม
ไปกินบ้านโนล่าได้เก้งนั่นแหละที่ว่าพี่ชายจะเป็นพระนายพรานแล้วไปล่า
ปลาน้ำจืด
อาหารป่า
ได้เก้ง
โอ้โชคดีนะได้แก้
อืม แต่ว่า
ไปกินแล้วออกคลิปไม่ได้
ฮะ
ออกคลิปได้เหรอ
กินไงไม่ได้ไปล่า
อืม เรากินได้เหรอ
อืม
ใช่ครับเขานั่นมาแล้วไงทำมาแล้วอ่ะ
อืม
ครับผมขออนุญาตนะ
น้ำพริกอร่อย
มันอยู่ไกลผัก
Deep Sea Adventure นะครับ
ใช่ครับ deep sea พี่
ผมจำชื่อได้แล้ว
เออ
Deep sea
Deep Sea Adventure
แปลว่าอะไร deep sea ทะเล
deep sea ก็ทะเลลึกนะครับ
อะไรลึก ถ้าฝรั่งถามว่า how deep ลึกแค่ไหน how deep
deep
อ่าลึกแค่ไหนทะเลเนี่ย
กี่ฟุต กี่ฟุตกี่เขาเรียกว่าฟุตหรือ feet ไม่รู้
แล้วแต่ feet ฟุต
แล้วก็เมตร เมตรว่าไป
วัดเป็นเมตรวัดเป็นฟุตวัดเป็น feet มันคนละอย่าง ค่ามันก็ คนละอย่างกัน ส่วนใหญ่ทะเลก็วัดเป็นเมตรนะถ้าคนทะเลก็วัดเป็นเมตรนะถามว่าน้ำตรงนี้ลึกกี่เมตรถ้าถามนี้ ที่บางเบิดอ่าวไทยเนี่ย แถวเนี่ยทะเลไม่ลึกมาก เต็มที่ให้ลึกจริงๆนะ ก็ประมาณสัก10 กว่าเมตรเอง
10 เมตร
ละแวกเนี้ย นอกจากไปที่หลักแก๊ส
ประมาณ13 เมตร โอ้โหอะไรมันลึกมากครับ
โอ้ยไกลมาก แต่ละแวกเนี้ยคือแค่15-16 เมตรเต็มที่แล้ว
ก็ว่าตกปลาหลักแก๊สนี่ไม่เคยทำให้ใครผิดหวังนะพี่
มันจะลึกมันไปใหญ่
โอ้ใช่
แต่เราอ่ะมันรับขอบฟ้าไง มันรับขอบฝั่งดินอ่ะ เราจำเป็นต้องมี GPS ในการนำตัวเองเข้ามาที่ฝั่ง
ใช่
ถ้าหลุดขอบโค้งของฟ้านี่คือคุณต้องหมดงงแล้วนะ ต้องมีเครื่องมือช่วย GPS
อืม
ในการนำร่องการเข้ามาในฝั่งนะครับ
ครับ
ไม่ใช่อยู่ๆหลุดไปตายแล้วเงยหน้าเข้ามาอีกทีอ้าวเฮ้ยฝั่งอยู่ไหนเรียบร้อย <laughs> ตายมาเยอะแล้วแบบนั้นนะ
อืม
กลับฝั่งได้ครับกลับฝั่งได้แต่ว่าไม่รู้จับตรงไหน
จริง
อาจจะไปโผล่
คือ
นู่นเลยแม่ลำพึงอะไรเงี้ย
บางทีมันวัดดวงไงคือไม่รู้เข้าไปตรงไหนตรงไหน
ใช่
คือถ้าวัดดวงไม่ถูกก็ออกทะเลไหนก็ไม่รู้
ฟิลิปปินส์เลยพี่
อันนี้อะไรฮะงานอะไรครับ
จิบไวน์กลางแสงเทียน
อะไรน้องนอนไหนอ่ะ ไม่ใช่เขานอนไหนให้มันกลับไปก่อนก็ได้
เขามีบ้านพักมีอะไรเขา
ให้เขากลับก่อนก็ได้เขาเพิ่งมาวันแรก เดี๋ยวมันจะเหนื่อยก่อน
บอกผู้หญิงผู้ชาย
ฮะ
ผู้หญิงผู้ชาย
นั่นน่ะผู้หญิง
ชื่อน้องตาครับ พนักงานใหม่
ไม่เพราะว่ากลัวเขาแบบว่าเหนื่อยแล้วก็อะไรเงี้ยให้เขากลับไปก่อนก็ได้ไปเลย น้องผู้หญิงคนนั้นน่ะ เดี๋ยวเราช่วยเก็บ
ทำงานแทนเขาสิงั้น
ได้ก็ทำได้หมดแหละ
ลองดู
เดี๋ยวมาวันแรกเดี๋ยวมันจะเหนื่อย
ลืม
เคลียร์แล้วเหรอกระเป๋าแล้วเหรอ
Happy Birthday แล้วจะไป Happy Birthday แล้วมั้ง
ยังเที่ยงคืน
นี่คือพี่โจ Happy Birthday คนเดียว
มันจะละลายก่อนไหม
อืมดึกละ
มันเกิดน้องเอิร์ธเขาเนี่ย
อ๋อมันเกิดแล้วเหรอ
เฮ้ย
เอ้าพี่ไม่รู้จริงดิ
เกิดพี่เล็ก
เล็ก
เออผมนึกพี่โจไม่รู้
โอ้ แล้วมันเกิด